มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์งง โดนทัวร์ลง ดาราจิตอาสาบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์งงนะคะที่โดนทัวร์ลง ถูกไล่ด่า ลั่นไม่โกรธ ชวนคนไทยแล้วก็ดารานักร้อง ใส่เสื้อเหลืองและชมพู รับเสด็จในหลวงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะ หลังจากดาราจิตอาสาบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะคะประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญู เพราะต้องการต่อสู้ปกป้องสถาบันพร้อมประกาศช่วยชาวไทย และพร้อมใจให้ใส่เสื้อเหลือง และมาร่วมเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่วัดพระแก้วในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 63 บิณฑ์ได้ไลฟ์สดใน Facebook ว่าไม่เข้าใจว่าการที่ตนเองออกมาปกป้องสถาบันเป็นความผิดร้ายแรงหรือ จึงทำให้คนออกมาโจมตีหรือทัวร์มาลง ทั้งที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่เทิดทูนสถาบัน ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ตนคนเดียวมีประชาชนคนไทยอีกหลายสิบล้านคนที่เห็นด้วย หากตนทำสิ่งไม่ดีเช่นการไปปลุกระดมให้คนเกลียดคนนั้นคนนี้ก็ว่าไปอย่าง นี่แค่ปลุกให้คนลุกมาปกป้องสถาบันเท่านั้น นี่ไปขุดคุยผมมาทุกเรื่องตนเองไม่โกรธแต่อยากจะถามว่าเป็นอะไรนักหนาเข้ามาด่ามาว่าไม่เข้าใจ ถ้าจะโกรธผมเรื่องที่ผมด่าว่าคนชูนิ้วกลางผมไม่ว่า แต่ถามว่าถ้าคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นในวันนั้น ผมก็เชื่อว่าทนไม่ได้เหมือนกัน แต่ขอถามว่าผมจะเข้าไปตบจริงหรือผมกล้าหรือเปล่าผมแค่โมโหแค่ตรงนั้น พวกคุณไปบีบพลิ้วว่าผมจะตบเด็กชู3นิ้วซึ่งไม่ใช่ การที่น้องๆชู3นิ้วก็เรื่องของน้องที่ไปเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องเผด็จการการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของน้องผมไม่ว่า และขอว่าอย่าเอาเรื่องของผมไปยุ่งกับเด็กเพื่อเอาทัวร์มาลงที่ผม บิณฑ์กล่าวว่าขณะนี้เริ่มที่จะบานปลายออกไปบ้างแล้ว แต่ด้วยความสัตย์จริงและก็จริงใจของตนกับคนไทยทุกคน แต่การที่จะเอาพระบรมฉายาลักษณ์มาฉีกอันนี้ทนไม่ได้ ต่อไปตนจะตั้งสติใครจะทำตนตนจะไม่ยุ่งปล่อยให้เป็นเวรกรรม ตนขอก้าวเดินตามที่ตั้งใจก็คือรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ และอยากจะเชิญชวนทุกคนออกมาช่วยกันร่วมกันทั้งดารานักร้อง อาชีพไหนก็ตาม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนจ้าง เพราะไม่ใช่ ถึงตอนนี้เราต้องชัดเจน เราไม่ฝักใฝ่การเมือง สีใดเลย แค่สีเหลืองสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเสื้อสีชมพูด้วย เพราะมองว่าเป็นสีที่สบายตาสบายใจ เป็นสีที่อ่อนหวาน ผมเคยเห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสวมเสื้อสีชมพูบ่อยครั้ง เราน่าจะใส่เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วย เราไม่รู้ว่าบ้านเมืองจะไปทางไหน แต่อยากให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่คู่สังคมไทย เราจะไม่ต่อว่าหรือว่าเหยียดใครทั้งนั้น วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ขอเชิญชวนไปร่วมเฝ้ารับเสด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่วัดพระแก้ว เพื่อให้พระองค์ท่านทรงเห็นว่าประชาชนยังรัก และเทิดทูนพระองค์ท่าน บิณฑ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ